ก็เดี๋ยวนี้เล่นเป็นกบยางนะครับ เป็นกบยางเบบี้กอสนี่ อันนี้น่าจะเป็นเจนใหม่นะ อยู่ริมฝั่ง นี่ไง นี่ไง อยู่อุ้ยรถ นี่ไง กัดแล้วกัดไม่โดน กัดครับแต่ โอ้ย นั่นไง โอ้ ไม่อยู่อีกแล้ว เนี่ย นี่ไงอยู่แล้ว
โดนจนได้
สวัสดียามเช้านะครับนานาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็ เราจะไปลุยช่อนนากันนะ พอดีเดี๋ยวรออีกคนนึงนะครับอาจารย์ต้น นัดไว้ตี 5กันนะแต่ผมก็สายครับจะ6 โมง โอเคนะเดี๋ยวรออาจารย์ต้นนะครับอยู่แยกตรงนี้นะครับกิ่งแก้วลาดกระบังนะ นี่พร้อมครับช่อนนาวันนี้ แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะนะครับก็เลยซื้อถังนะ ซื้อถังรอเลยครับเพื่อจะปีนี้คิดว่าจะได้ลุยช่อนนายาวๆแล้วเพราะว่าฝนมาเร็วครับเร็วกว่าทุกปีเลยโอเคเดี๋ยวรออาจารย์ต้นนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปลุยกัน ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ โอเคครับลุยกัน
เนี่ยหมวกกันน็อก
หมวกก็ไม่มีอีก
เออ
ไปไปไปมาแล้ว ไปลุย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  นั่น
ไม่เปียกหมดเดี๋ยวถ่ายไม่เปียก
ก็ตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วนะครับเป็น เส้นผดุงพันธ์นะก็เป็นเส้นเดิมครับที่เราเคยมากันทุกๆปี ก็เหมือนว่าน้ำ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับมันยังเป็นช่วงแค่แบบน้ำฝนนะมันยังแบบไม่ใช่เป็นน้ำหลากนะก็เลยมา อยากลงมาเฉยครับ อ่ะไปเดี๋ยวลุยกันดีกว่า ก็เดี๋ยวนี้เล่นเป็นกบยางนะครับเป็นกบยางเบบี้กอสนี่อันนี้น่าจะเป็นเจนใหม่นะ ขนาด7 กรัมไปลุยกัน เบบี้กอส นะข้างทาง พา
มาบ่อยนะฟ้า
อาจารย์ต้นมาข้างทาง
สวัสดีครับผม
<laughs>
น้าฟ้ามาบ่อยแถวนี้
ทุกปีนะปกติมาแถวนี้หมดแหละ
อันนี้มาเร็วหรือมาช้ากว่าปกติ
มาเร็วไป น้ำยังไม่หลาก เพราะว่าทุกปีที่มาคือน้ำจะท่วมหมดเลย
อีกสักเดือนนะ หรือว่านู่นแหละแถว
ต้องรอดูน้ำ
กันยา
ต้องรอดูน้ำว่าเขาปล่อยมากันเยอะหรือเปล่าเพราะว่าที่นี่ก็เป็นจุดรับน้ำเหมือนกัน ต้องรอลุ้น ไม่ต้องกลัวนะหมายมหาชนอยู่แล้ว <laughs> ใช่
ไปผ่านก็เอาเนี่ย
ใช่ครับ มันเป็นหมายมหาชนอยู่แล้ว
สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ
ก็เดี๋ยวเราเลาะมาข้างทางนะครับก็ตรงไหนที่มันสวยๆเดี๋ยวแวะตีเอานะครับ น่าดูนะเนี่ยเยอะแบบนี้โคตรน่ามีตัวเลย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บตับ ลองตื้อๆหน่อยครับสำหรับไม้เนนะ ที่ปลามันแบบหลบอยู่ครับ ถ้ามีอาการนะ แบบถ้ามันกัดไล่อย่างเงี้ยครับตื้อได้เลย ก็ ลองตีเรื่อยๆครับก็ค่อนข้างเงียบนะ นานี่ ยังไม่ถึงเวลาครับน้ำยังไม่หลากนะ ต้องรอ ครับต้องรอน้ำก่อน เนี่ยตอนนี้ก็ต้องหาตีรอข้างทางอยู่นะครับ แต่ค่อนข้างหาตัวยากครับปลามัน ข้างทางปลามันไม่ค่อยมีครับคนก็ตกเยอะนะ แต่หมายก็สวยนะฮะมันก็เป็นหมายเหน่นี่แหละ ก็พยายามหาตัวอยู่ครับ จอตีนะเงียบกิ๊บครับ <laughs> ปลาไม่รู้ไปไหนหมด ตุ๊บ ไม่ตุ๊บ เนี่ยน่ามีตัวเหลี่ยมๆแบบเนี้ย กัดแล้วครับ แล้วครับ กัดไม่โดนโอ้ยเฮียแม่งตามมากัดถึงนี่เลย เฮ้ย อยู่ริมฝั่ง นี่ไง นี่ โอ้ ได้แล้วครับผม รอดแล้ว ซ้ำนะซ้ำนะ ไม่ครับผม เต็มปาก ก็เป็นช่อนข้างทางนะครับไซส์สัก3 ขีดอะ กัดที่แรกไม่โดนครับก็ซ้ำให้นะก็เลย ได้ตัวมา <laughs> สัก3 ขีดนะตัวโคตรยาวเลย แดงว่าตรงนี้มันมีตัวนะเดี๋ยวลองหาต่อครับผม นี่ ช่อนข้างทางผดุงพันธ์ กี่ครับเจอตัวแล้ว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เรามีถังใส่แล้วนะ โอ้เนี่ยเขามีถังใส่ปลาเพราะแบบนี้กันนี่เอง <laughs> นี่ครับถังใส่ปลา ใบนี้ก็ไม่แพงครับผมซื้อมา300 กว่าบาทเองครับซื้อช่วงส่วนลดนะ นี่ถัง20 ลิตรครับ ก็ ใบก็กำลังเหมาะนะใส่มอเตอร์ไซค์ก็พอดีเลยครับ ก็ดูน้ำนะเนี่ยสภาพน้ำก็ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงนี้อยู่นะก็ ผมว่ามันยังตกไม่ได้คือมันน้ำมันยังน้อยไปนะครับผมว่าปลามันยังไม่ค่อยเข้านะ ต้องรอน้ำหลากจริงๆครับ น่าจะ work กว่านี้นะ แต่ก็จะมีบางจุดนะครับที่จะพอตีได้นะเป็นบางจุด แต่ตัวก็ไม่ค่อยมีครับไม่กัดเลย <laughs> ก็ออกมาแล้วครับต้องลุยต่อ อยู่ อุ้ยรถ โอ้ หลุดครับ โอ้ เอ พลาด พลาดเลยพลาดเลย ไม่อยู่ครับ อะไรเว้ย ไม่อยู่เฉยครับ วัดไม่ถนัดด้วยนะมันอุปสรรคเยอะครับ ติดนู่นติดนี่ โอ้ ไม่ซ้ำนะทรงนี้ น่าจะตกใจไปแล้วครับผม ก็อาพาธครับ เดี๋ยวลองดูคลองลอกตรงนี้ครับ พยายามหาหมายแล้วนะโอ้หายากครับ มันไม่ค่อยมีตัวแล้ว วุ้นอันนี้ กัดไม่โดน เห็นมันกัดลูกปลาทีหนึ่งนะ นี่ โอ้โหกูว่าแล้ว ไม่อยู่ครับ กันไม่อยู่กันไม่อยู่ มันเป็นอะไรของเขาหรือเปล่า ยังอยู่อยู่อยู่ ตัวเล็กอุ๊ย โอ้โห อะไรวะ นี่ไง ตัวใหญ่ด้วย ไม่ใช่ตัวนี้อันนี้ตัวใหญ่ ว้าย ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้โหพลาดเลยครับ มันดูดจุ๊บไปไงมันไม่ได้กับตุบ โอ้วัดหลุดกระจายเลย ค่อยๆเคาะนะมันหมอบอยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ยวันอะไรวันนี้ นี่ครับหมายนาน้ำท่วม ยังมีตัวปะเนี่ย โคตรสวยเลย กัดแล้วกัดไม่โดน กัดครับแต่ เจอปลาแต่กัดแบบเนี้ย กัดไม่ติดครับ ไม่ซ้ำเลยนะ กัดปึ๊ก ไม่ซ้ำครับ โคตรน่าโดนเลยเมื่อกี้ เอ๊ะไม่ซ้ำเลยนะไม่โดนเบ็ดนะครับแต่มันไม่ซ้ำ โอ้ย กาเต็มเหนียวเลยครับพี่น้อง <laughs> ไม่โดน เฮ้ยหลายทีแล้วเนี่ยว่าวอะ ก็ประมาณ 10 โมงนะครับก็ใช้เวลาตกไปประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะก็สำหรับหมายนะหาค่อนข้างยากครับเพราะว่ามันยังไม่ใช่ถึงฤดูสักเท่าไหร่นะอันเนี้ยก็ท่วมนะ มีกัดไป2 ทีไม่ได้สักตัวเลยเซ็งมากเลยครับ แล้วก็มันก็ค่อนข้างเงียบนะทีนี้ก็ คิดอยู่ครับว่าจะไปหาหมายที่ไหนดี เพราะว่า น้ำมันไม่ค่อยท่วมอ่ะทีนี้ก็ต้องแบบไปสุ่มอะครับไม่ค่อยรู้จักหมายก็ต้อง <laughs> สุ่มไปเรื่อยๆนะ ก็ เดี๋ยวต้องลองเลาะๆไปเรื่อยครับ ประมาณบ่าย 2ครับ ขี่กลับมาจาก ช่อนนานะ หมายคลองเราลอกว่ะ <laughs> เดี๋ยวลองเตือดูครับหมายคลองเราดันลอกนะ น่ามีตัวนะ ลอกยาวเลยครับ ลอกแต่น้ำไม่ดีครับดูสีน้ำดิ จะมีตัวละสีน้ำแบบนี้อุ้ยมีว่ะ มีครับมีครับ มีเคลื่อนไหวนะ มีเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้นครับ ไม่เอาว่ะ นั่นไง โอ้โห ไม่อยู่อีกแล้ว กัดยังไงไม่อยู่เนี่ยฮะ เนี่ย นี่ไงอยู่แล้ว โดนจนได้ โอ้โห ไซส์ดีครับ รอดครับ เฮ้ย ตัวที่สองของวันนะคือปลากัดแบบ ยับอะแต่แบบ แม่ง หลุดเยอะเกินอะ ร้อนด้วยครับดูดิ บ่าย 2:30นะ โอ้ไซส์ดีครับตัวนี้4 ขีดถึงครึ่งโลนะตัวใหญ่อยู่นะครับ กัดสีเลมอนนะนี่ เกียร์ครับรอแล้วไป กลับบ้าน <laughs> ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ ก็วันนี้ได้ไปแค่2 แต้มครับ ก็ตัวสักครึ่งโลตัวหนึ่งแล้วก็3 ขีดสักตัวหนึ่งนะครับก็พอได้กิน พอได้ปลากินแล้ววันนี้ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับเราเล่นเป็นกบยางนะครับของละออสนะเป็นกอซิลล่านะครับก็รูปร่างเป็นกอซิลล่านะ ตัวนี้เป็นโมเดลใหม่นะครับ BABYGOD ตัวโมเดลใหม่นะครับวันนี้ใช้เป็นคันของอาจารย์ตุ้มนะผมลืมบอกไปนะครับเป็นคันของอาจารย์ตุ้ม64นะครับกับรอก Alpha SV นะครับ TW 2024 นะครับ รอดครับพอได้รอด สำหรับวันนี้นะครับก็โหวัดปลาแบบไม่ค่อยหมานนะคือไม่ค่อยได้เล่นกบยางนะครับก็ยังพอเจอตัวแต่สำหรับหมายนาช่วงนี้ก็ค่อนข้างแย่ครับก็ ยังไม่ถึงฤดูกาลนะก็ต้องรออีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ <laughs> เกือบไม่รอด